มายาทีวีอวอร์ดสองพ่หร่วมบดร่วมเชียร์ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมถึงวันที่30กันยายน2568้าอบค้าวอ้าวตอนนี้ครับค่ะคอลเลคชันใหม่เป็นยังไงบ้างวันนี้ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่งานนี่นะคะเปิดตัวคอลเลคชันใหม่ของยูนิโคลค่ะ For w i n วินเทค่ะก็สนุกสนานค่ะเพราะว่าครั้งนี้เราก็มีหลายๆห้องให้ทุกคนได้มาเดินชมกันค่ะ ยังของแฟชั่นของ้าอในนวันี้ยังไงที่เราใส่อยู่นะลูกองหนูลูกของหนูจะเป็นอยู่ในทีมอ่าวินเทอร์ค่ะซึ่งก็จะเป็นอัปสเตดวีคเอนด์ด้วยก็คือจะเป็นการที่เราได้ไปเที่ยววันหยุดสุดสัปดาห์ที่สถานที่ธรรมชาติแล้วก็มีความอากาศหนาวๆหน่อยแต่ก็ยังอบอุ่นไปด้วยความอบอุ่นอุ่นใจลองแบบว่ามีความพิเศษตรงไหนไหม้คะเสื้อต้องน้ำหน่อยจะเบาสบายด้ไหมคิเซตเยอะเลยค่ะ อ,อันน,น,นี้อันนี้หนูขอไอเทมพิเศษของหนูนะคะเป็นแจ็คเก็ตผ้าลูกฟูกค่คะมันเท่มากสำหรับหนูถ้าเราอยากพับเขียนเสืส้อขึ้นมาก็เป็นลูกฟูกได้หรือว่าจะเป็นเสืเ้อเชิ้ตข้างในก็จะเป็นผ้าฟาลาเนลคะ่ะก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตผ้าฟาลาเนลที่เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวคอนเนชั่นนี้อย่างเต็มรูปแบบเลยเก๋ค่ะเป็นยงไงคะชอบไหมคะชินชอบไหมคะชอบค่ะเอาดีหนูเดินเข้างานนี้หนูสนุกมากหนูจิ้มแหละหนูมีการแอบเล็งแล้วว่าเฮ้ย สิ่งนี้วยนะมันเป็นสไตล์ของเรวยมัไหมชื่อของนิคอรเยอะนะคะจริงๆในตู้หนูนี้ยูนิคอรเยอะอยู่แล้ว<ม>ยิ่งมาร่วมงาับยูนิคอยิ่งเยอะค่ะเราชอบอะไรที่สุดของนิคหนูชอบพวกคาริแกนค่ะหรือว่าจะเป็นแบบเป็นเสื้ออาเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเยอะหน่อย<ม>เพราะว่ามัน mix and match มิกซ์แอนด์แมชง่ายใส่ได้ โอกาสใช่ถ้าสมมติว่าเราแบบไปเที่ยวอากาศหนาวหนมันก็ตอบโจทย์เขาก็จะมีแบบคอลเลคชันที่สาม,มารถให้ความอบุ่นเราได้หรือว่าอย่างคอลเลคชันที่แบบเขาให้ความสะดวกสบายแบบเราใส่ไปซ้อมเต้นใส่ไปทำแอคทิวิตี้อะไรอย่างนี้ก็มีค่ะแของเขาก็มีแบบในไลน์แบบเสื้อผ้ากระเป๋าใช่มีหมวกมีถุงเท้าด้วยถุงเท้าหนูเยอะมากเหมือนกันของยูนิคอรองหนูไปใส่แฟร์ด้วยไหมลูก สายแฟร์ะหรอครับอยู่บ้ายังไงเฮ้ยเอาจริงๆหนูก็อยากจะเติบโตเป็นสายแฟร์บ้างแต่ยูนิโคลก็ให้เราได้ยูนิโคลก็มีความแฟชั่นที่แบบว่าเอามา mix and match แบบเก๋ๆมีการใส่เลยงเลเยอร์อะไรใดๆปกตินะคะถ้าจะแต่งตัวซีนี้ต้องแบบว่ามีใครช่วยคอยดูไหมก็เอ๊ะอันนี้ซื้อองทาอะไรเอาจริงๆก็แอบส่องจากทางแบบยูนิโคลนี่แหละค่ะใช่ตอบจทเจน e อ่ายังซีอยู่นะอันนี้ไม่ทเค อาฟาคอลเลคชั่นใหม่ของยูนิคอค่ะค่ะก็ฝากคอลเลคชั่นใหม่ของทางยูนิคอด้วยนะคะ for winter นะคะก็สามารถเลือกชมได้สนุกสนานค่ะเป็นการแต่งตัวอย่างสนุกสนานราคาจะต้องได้เนาะจะต้องได้ค่ะแน่นอนอ่พูดถึงงานงล่าสุดก็ซิกิลซิอ่นึกตลหลายงานใช่ค่ะกำลังคิดอยู่ ล่าสุดมีอัลบั้มไปค่ะอัลบั้มชื่อว่าโกล์ค่ะมีทั้งหมดห้าเพลงทุกคนเข้าไปฟังกันเยอะนะคะสปอร์ตผู้หญิงเจคนด้วยนะคะพูดถึงโฟอีฟตั้งแต่แรกจนถึงธุรกิจห้าปีค่ะโฟอีฟอยู่ด้วยกันมาห้าปีแล้วถ้าสมมติว่ายังไม่รวมตอนที่แบบเป็นเทรนนี้สึกด้วยกันมาหนึ่งปีเป็นยังไงบ้างรีวิวห้าปีเป็นยังไงรืวอของวงอยู่ด้วยกันอย่างสบายใจค่ะสบายใจมากแล้วก็เหมือนเรา อยู่ด้วยกันเยอะมากแบบเจอหน้ากันเกือบทุกวันเลยวันที่ไม่เจอกันก็คือจะรู้สึกแปลกไปเลยอะค่ะเหมือนแบบไม่มีเพื่อนรู้สึกว่าเราแบบเติบโตขึ้นนะคะห้าขวบเนี่ยอายุกำลังแบบก็จริงหรือว่ามันก็มันก็โตขึ้นไปในตามลําดับของมันค่ะแบบว่าเราอยู่ด้วยกันมานานแล้วก็เหมือนทําเป้าหมายให้สําเร็จไปทีละเป้าหมายหนึ่งตอนนี้ก็เติบโตไปมากกว่าที่เราคิดไว้ตอนแรกเยอะมากๆเลยค่ะ พื่อนแต่ละคนก็มีแบบความเป็นตัวเองสูงมากแล้วตอนนี้แต่ละคนคือเจิดฉายแต่ละเวอะไรก็มีทางเลือกเป็นของตัวเองจ้ะใครตอนนี้ในวงแบบแพรวพราวสุดสำหรับการแบบว่าไม่จอดนีไ่ไม่ไม่ตายไม่อะไร <c oughs> หนูว่าพี่พันคนที่<อ>ไม่ตายไม่ที่สุดคือพี่พันพันชีสไปซี่ขยี้ใจอะไรไปโดนเส้นเขาก็ถึงได้แบบโอ้โหสะฉะไขนาดนหนูรู้สึกพี่พันเป็นตัวของเองขึ้นเยอะมากๆดูแบบ เปิดตอนแรกเขาจะมีความแบบเฮ้ยยังไม่รู้ว่าจะยังไงดียังมีความเงียบๆด้วยความที่เขายังเป็นเด็กด้วยแหละ,ะเขาก็อายุต่างจาหนูแค่หนึ่งปีเองแต่เขาดูโตมากเฉยๆ <laughs> ค่ะแล้วตัวเองนะคะรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนแปลงไปไหนบ้างหนูเปลี่ยนแปลงมียังไงบ้าง <laughs> หนูหนูสูงขึ้น <laughs> หนูเออหนูดูแลตัวเองมากขึ้น <laughs> อ่าแต่ก็ยังไม่กินผักอยู่ดีอ ร้องเต้นที่เรารู้สึกว่าแบบเออการแสดงเอาเรื่องเต้นละกันค่ะเอาจริงๆรหนูรู้สึกว่าจริงๆตอนเนี้ตัวเองก็ยังไม่ได้เต้นดีไม่ได้เต้นเก่งนะแต่ว่าถ้าให้มองย้อนกลับไปสมัยแบบอยู่แข่งในรายการแล้วก็สมัยเพลงเดวิวเพลงอุลลาอะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกนะว่าเฮ้ยตัวเองเคยหน้าตาอย่างนี้ด้วยหรอตัวเองเคยคิดว่านี่คือเฟียสด้วยหรอ แบบเมื่อก่อนไม่เข้าใจเวลาที่เราทําหน้าเฟียสแล้วพี่ๆทุกคนแบบบอกว่าเราหน้ารักเราจะรู้สึกแบบก็เฟียสเราปะนี่เราก็เป็นสาวเฟียสได้นะมั่นใจแล้วทําไมถึงน่ารักอยู่ตอนนั้นตอนนั้นน่าจะสิมพ์มาเหมือนหนูทําหน้าโกรธตลอดเวลาค่ะหนพยายมเก๊ขึมนแล้วหนูเหมือนทําหน้าโกรธตลอดเวลาค่ะขายขำไหม ไม่นะหนูว่าหนูจริงจังแล้วตอนนี้เป็นยังไงเป็นเวอร์ชั่นตอนเนี้ยเวอร์ชั่นเราตอนนี้เวอร์ชั่นหนูตอนนี้อะคะตอนนี้หนูดูเป็นผู้เป็นคนหนูจริงจัง<อ>มากๆก,ก,กับชีวิตนะตอนนี้นะ,ะหนูแบบว่าสดมนต์<อ>เข้าวัดทำบุญออกกำลังกายอันนี้คือยังไงคืเราแบบมีใครแนะนำหรือาเรารู้สึกแบบเอออันนี้อันนี้คือพูดไปเรื่อยอยู่อันนี้คือพูดไปเรื่อยค่ะ อ๋อพี่คาเลยแต่ทีนี้ก็ก็รู้สึกว่าแบบตอนนี้โ a อีฟก็คือเหมือนเติบโตไปในระดับเติบโตมากขึ้นก็ดีใจค่ะดีใจดีใจมากแบบไม่ได้คิดเลยว่ามันจะถึงมันจะถึงจุดที่เราได้สามารถไปทัวร์ต่างประเทศหลายประเทศเราได้ไปประเทศที่แบบไม่คิดว่าจะได้ไปอะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจมาก มีเป้าหมาย,ามาย,ยอีกไหมที่แบบว่ามันมีตรงไหนที่เราอยากจะทำอีกอยากจะไปอีกอะไรเงี้ยค่ะมีค่ะเอาเฮ้ยไม่รู้จะทำได้ไหมแต่ขอพูดไปก่อนละกันแบบอยากมีจัดคอนเสิร์ตท,ที่โตเกียวโดมอะไรอย่างงี้จะรู้สึกว่าถ้าเทียบกันแบบเอาในเอเชียก่อนละกันเราเรารู้สึกว่าโตเกียวโดมน่าจะแบบดูเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆแล้วสำหรับเราค่ะ ันนี้เป้าหมายในวงเหมือนกันเลยไหมคะเป้าหมายเดียวกันเลยคิดว่าเดียวกันค่ะเพราะว่าแบบเคยพูดกันอยู่ในวงว่าแบบเฮ้ยปีหน้าเราจะยังไงดีเราแบบเราจะอยู่ตรงไหนหนะ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุยกันตลอดเรามองเรามองว่าแบบมันเกิดขึ้นได้โปรเซ็นต์เงนเท่าไหร่ดีตอนนี้วามเม็นไปได้ไม่รู้เลยอ่ะให้คนดูเป็นคนตอบ <c oughs> <ต> <c oughs> ไม่รู้เลยถ้าเกิดกล้าที่จะฝันขนาดนี้แสดงว่ามันมีโอกาส หนูกล้าไว้ก่อนเฉยๆค่ะหรือมันมีสัญญาณอะไรที่แบบทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราฝันได้นะเรื่องเนี้ยเราทําได้ <c oughs> นมไม่รู้เลย,เลยอ่ะเอาจริงๆหนูหรู้สึกว่าแบบผลงานเรามันก็เราก็พยายามทําให้มันตรงใจหรือว่า น่าภูมิใจสําหรับเราแล้วก็ภูมิใจสําหรับแฟนคลับแล้วก็หวังว่าแบบสิ่งที่เราตั้งใจทํามันจะแบบไปเตะตาคนสักคนหนึ่งที่ประเทศที่แบบไกลเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทําได้แค่หวังอย่างนั้นแล้วก็แบบจะพยายามต่อไปถามว่าสัญญาณมีไหมมันก็แบบไม่รู้เลยมันแบบไม่แน่ไม่นอนเลยค่ะแต่ว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะก็อยากจะรับไปแล้วแต่เรายังพูดไม่ได้เลยก็โอ้โอน ว่าจริงๆรู้ว่าไปได้แหละไปแล้วจะไปแล้วคือเมื่อกี้เล่นหัวในหัวหนูกำลังคิดอยู่ว่าหรือหรือเราหรือเราต้องตอบว่าแบบมีไว้ก่อนเผื่อมันจะมีจริงๆแบบเป็นการ manifest อ่ะแล้วคิดว่าอันจะนำพาเราถึงจุดนั้นได้ออมความสม่ำเสมอของวงแล้วก็ของหลายๆคนทีมงานทุกคนแฟนคลับทุกคนค่ะหนูคิดว่าถ้าสมมุติว่าเราแบบ ยังจับมือไปอยู่ด้วยกันมันน่าจะมีโอกาสไปไดอันนี้คือทุกคนเจ็ดคนนี้สมาชิกยังเป้าหมายเดียวกันโฟกัสเดียวกันอยู่เดียวกันมากๆค่ะไม่มีเป้าหมายอื่นเลยตอนนี้เราแบบว่าอยู่ด้วยกันทุกวันเจอหน้ากันทุกวันเห็นกันแค่นี้เลยค่ะโอเคขอบคุณนะลูกต้องต้มหน่อยนะคะเปนเสิร์ฟเก็แต่ไม่หงุหน